อ๋อสวัสดีครับ ช่วงยามบ่าย ดินก็เหลือไม่เยอะนะครับก็พรุ่งนี้ ตอนเที่ยงก็น่าจะหมดหรือว่าวันนี้ก็น่าจะหมดละมั้ง วันนี้ อ่ะตีไปพรุ่งนี้แหละ ดินเหลืออยู่หน่อยเดียวเองนะครับ เนี่ยเอาหมดตรงนี้ก็ไป ที่บ่ออื่นเลยนะ ตรงนี้ก็หมดอยู่นี่ เนี่ย เหลือแต่ตรงตรงที่ไมโครยืนนะครับ น่าจะเผลอๆหมดก่อนเที่ยงนะครับ โอ้ ทำการแสดงด้วยป๋าหนุ่ม <laughs> ขับนิ่มมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะ พา เจ้านางฟ้า ของพี่ตินมาวิ่งด้วยนะ จาหนูจะ กล้า กล้าขับถอยไหม ความสูงความสูงของแรมเนี่ยมันประมาณ หกเมตรได้มั้ง หก สิบเมตร สิบเมตรนะ ผมก็กะไม่ค่อยถูกนะ ถอยขึ้นไปมันก็ไม่ได้น่าน่าน่ากลัวอะไรนะครับน่ากลัวช่วงตอนที่ว่า รถใครไม่มีแรงเนี่ยถ้าได้หยุดได้หยุดช่วง ถอยขึ้นยังไม่พ้นนะโอ้ยนั่นน่ากลัวอยู่นะ ผมยัง ยังเสียวๆเลยแต่ไม่ไม่ ต้องกลัวหรอกไอ้หลงนี่แรงอยู่แล้วหลงแรงเหลือเฟือนะฮะ เพราะเคยได้ยินจารย์โอพูดว่าแกไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการ ขับ ขับรถสิบล้อนะครับ แต่ถ้าแมคโครหกล้อแกว่าได้หมดสดชื่นอ่า เรื่องแบบนี้มันก็ต้องเรียนรู้เอานะครับ กว่าผมจะประมาณว่า จะมีประสบการณ์ขนาดนี้นะโอ้ขับหลายปีอยู่นะครับ รถนี่ก็เข้ามาเอาน่าจะมาเอาขี้ไก่นะครับ มีรถขน จับไก่ออกไปเหมือนกันนะครับ เห็นประมาณ สี่สี่ห้าคันนี่แหละ เออ เออ อืม อยู่ในฟาร์มไก่ก็ จะลำบากหน่อย แมงวัน โคตรเยอะ ต้องจดเที่ยวด้วย เดี๋ยวผมก็จะ ถ่ายรูปไปให้พี่ติ๋นดูนะครับว่า ความสูงของแรมเนม ก็ ไม่ค่อยสูงมากนะสำหรับผมอ่ะมันไม่ค่อยชันมากเท่าไหร่นะ อันนี้แล้วแต่เราจะใส่ ใส่กี่ตักเลยนะครับ อันนี้ผมก็แล้วแต่แมคโครใส่ให้นะครับ แมคโครเขาจะดูสภาพดิน ว่า ใส่เท่านั้นเท่านี้ก่อนเนาะแล้วก็ ให้ดินมันอยู่ตัวก่อน แล้วค่อยใส่เต็มที่นะครับ อันนี้ก็น่าจะใส่ประมาณสิบห้า สิบห้าตัก โอ้จับไก่ไปไหนบ่เนี่ย น่าจะเอาไปเลี้ยง <laughs> เอาไปเลี้ยง มีการล้างไก่ด้วยนะครับ เข้า ซุ้มประตูนี้ล้างไก่ก่อน ตอนนี้ก็ ใกล้จะ มาถึง ตาชั่งแล้วนะครับ สิบเมตรกว่าแล้วนะ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นแรมที่สองนะครับ ที่เราจะต้องขึ้นเทแต่นี้ก็น่าจะได้เดินหน้าขึ้นไป นี่ ถึงแล้วนะครับแรมที่เราจะเท อืม อืม ก็ สูง ไม่ค่อยสูงนะครับมองด้วยตาเปล่า เหยียบขึ้นเรื่อยๆครับ ไม่ต้อง เร่งเครื่อง เท่าไหร่